สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยบ้านแสนสุข เรื่องประเภทและส่วนประกอบของบ้านค่ะ วันนี้คุณครูแหม่มแล้วก็คุณครูกิ๊กมีนิทานเรื่องลูกหมูสามตัวมาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมฟังกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมฟังแล้วงั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่กับแม่หมูในบ้านหลังเล็ก ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องออกจากบ้านไปและเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง แม่หมูจึงเรียกลูกหมูทั้งสามตัวมาใกล้ๆ ลูกๆที่รัก ได้เวลาที่พวกหนูจะต้องออกไปเผชิญโลกกว้างแล้ว จงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะนะ แต่อย่าลืมล่ะ ไม่ว่าพวกหนูจะทำอะไร จงทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด นี่คือวิธีเดียวที่ดีที่สุดในการอยู่รอด ทั้งรู้สึกเศร้าน้อยๆ และตื่นเต้นหน่อยๆ ลูกหมูสามตัวก็บอกลาแม่หมู และออกเดินทาง หลังจากนั้นสักพักหนึ่ง พวกเขาเจอพื้นที่ ที่ที่เขาสามารถสร้างบ้านอยู่ได้ลูกหมูตัวสุดท้องมุ่งมั่นที่จะสร้างบ้านด้วยฟางให้ได้ เขาคิดว่านี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดสำหรับการสร้างบ้าน เขาจะได้มีเวลาเหลือมากมายไปเล่นสนุก เจ้าตัวเล็กสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยในวันเดียว เขาตะโกนหาลูกหมูตัวอื่นๆ
นี่ทุกคน ฉันเสร็จแล้วนะ
ลูกหมูตัวโตจึงมาดูบ้าน
โอเค แต่บ้านหลังนี้มันไม่มั่นคงเอาซะเลย นายจะป้องกันตัวเองจากหมาป่ายังไงล่ะ
ลูกหมูตัวสุดท้องไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของพี่ชาย
ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ได้ อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ลูกหมูตัวกลางตัดสินใจสร้างบ้านจากไม้ เขาเก็บกิ่งไม้มาจากในป่าเพื่อสร้างบ้านไม้หลังเล็กๆ บ้านเขาใช้เวลาสร้างทั้งหมดสามวัน บ้านหลังนี้ดูมั่นคงมากกว่าบ้านที่ทำจากฟางนิดหน่อย ลูกหมูตัวโตเดินมาหาเขา
น้องชายที่รัก นายทำได้ดีมาก แต่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลยนะ บ้านหลังนี้จะป้องกันเจ้าจากหมาป่าได้เหรอ
ลูกหมูตัวกลางตอบ
ไม่ต้องห่วง บ้านนี้ปลอดภัยมาก โอเค อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ในระหว่างที่ลูกหมูสองตัวกำลังมีความสุขอยู่ในบ้านหลังใหม่ ลูกหมูตัวโตก็ทำงานตลอดเวลา เพราะเขาสร้างบ้านจากอิฐและหิน ลูกหมูตัวอื่นคิดว่าความพยายามของเขานั้นไร้ประโยชน์ พวกเขาจึงเล่นสนุกฆ่าเวลาไปวันๆ
นายจะทำให้ยุ่งอย่างนี้ทำไม ในเมื่อนายสามารถทำเสร็จเร็วแบบเราได้ จะกลัวอะไรขนาดนั้น
ลูกหมูตัวโตไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น เขาทำงานเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ และสร้างบ้านที่ทำจากอิฐและหินได้สำเร็จ วันต่อมา หมาป่าผู้หิวโหยก็เข้ามาใกล้ๆบ้านพวกเขา ก่อนอื่นเขามายืนหน้าบ้านที่ทำจากฟาง ลูกหมูตัวสุดท้องกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านฟางของตัวเอง หมาป่าเคาะประตูเรียก
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย แกทำอะไรฉันไม่ได้ บ้านฉันแข็งแรงพอ
หมาป่าจึงขู่คำรามและพ่นลมใส่บ้าน แต่ลูกหมูตัวน้อยก็หนีไปได้ด้วยความยากลำบาก และเขาวิ่งไปยังบ้านพี่ชายที่ทำมาจากกิ่งไม้ เขาเคาะประตู เมื่อลูกหมูตัวกลางเปิดประตู ลูกหมูตัวสุดท้องก็ถลาเข้าไปข้างใน
เร็วเข้า ปิดประตู เดี๋ยวหมาป่าเข้ามาได้ ไม่ต้องห่วงหรอก มันทำอะไรในนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
สักพักหนึ่ง หมาป่าก็มาที่บ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สอง และตะโกนเข้าไปข้างใน
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำราม และเป่าบ้านกระจุย แกพังบ้านฉันไม่ได้หรอก
หมาป่าจึงขู่คำรามและพังบ้านกระจุย ลูกหมูทั้งสองวิ่งไปที่บ้านของหมูตัวที่สาม โดยที่แทบจะหนีจากหมาป่าไม่รอด
พี่ครับ หมาป่ากำลังมาทางนี้ เราจะทำยังไงดี
หมูตัวโตตอบด้วยความมั่นใจ
ไม่ต้องห่วง หมาป่าเข้ามาไม่ได้หรอก
สักพักหนึ่ง หมาป่าผู้หิวโหยก็มาถึงบ้านหมูตัวที่สามที่ทำมาจากอิฐและหิน และตะโกนใส่ลูกหมูทั้งสามตัว
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำราม และเป่าบ้านกระจุย อย่าคิดแม้แต่จะลอง เจ้าหมาป่าวายร้าย แกเข้ามาไม่ได้หรอก
หมาป่าโกรธมาก เขาคำรามใส่บ้าน แต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เขาทำลายบ้านหลังนี้ไม่ได้ เขาพยายามแล้วพยายามอีก แต่ก็ไม่สามารถขยับอิฐได้สักก้อนเดียว จนในที่สุด ด้วยความเหนื่อยล้า หมาป่าตัดสินใจลองอีกวิธีหนึ่ง เขาเห็นปล่องไฟบนหลังคา และเริ่มปีนขึ้น เมื่อรู้ว่าเจ้าหมาป่ากำลังปีนขึ้นหลังคาและจะลงมาทางปล่องไฟ ลูกหมูรีบจุดไฟในเตาผิงใต้ปล่องไฟ และวางถังน้ำใบใหญ่ไว้บนไม้ หมาป่าปีนขึ้นปล่องไฟและรีบโยนตัวลงมา เขาตกลงไปในถังน้ำเดือดทันที
อ้าช่วยด้วย ฉันโดนเผา ช่วยฉันที อ้าช่วยด้วย
เมื่อปลอดภัยจากหมาป่าในที่สุด ลูกหมูก็กอดกันอย่างมีความสุข ลูกหมูสามตัวไปที่บ้านแม่หมูในวันต่อมาเพื่อเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกหมูตัวเล็กมาใกล้ๆแม่
แม่พูดถูก ไม่ว่าเราจะทำอะไรในโลกนี้ เราต้องทำให้ดีที่สุด ถ้าเราตั้งใจทำสิ่งใดจริงๆ มันก็จะสำเร็จ
หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ลูกหมูสองตัวก็ไม่เคยขี้เกียจอีกเลย พวกเขาทำงานหนักเหมือนพี่ของเขา และใช้ชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุข
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ดูนิทานจบแล้ว เนื้อหาในนิทานพูดเกี่ยวกับอะไรคะ ลูกหมูสามตัวค่ะ เก่งมากค่ะ และเด็กๆสังเกตไหมคะว่าลูกหมูกำลังทำอะไรคะ กำลังสร้างบ้านค่ะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าลูกหมูเนี่ยสามตัวใช้อะไรในการสร้างบ้านคะ มาดูกันค่ะว่าตัวที่หนึ่งใช้อะไรในการสร้างบ้าน ลูกหมูตัวที่หนึ่งใช้ ฟางในการสร้างบ้านค่ะ เก่งมากค่ะ และลูกหมูตัวที่สองใช้ ไม้ในการสร้างบ้านค่ะ เก่งมากค่ะ และลูกหมูตัวที่สามใช้ ปูนในการสร้างบ้านค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าบ้านมีด้วยกันหลายประเภท ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประเภทและส่วนประกอบของบ้านกันค่ะ บ้านมีหลายประเภทนะคะเด็กๆ คือ หนึ่ง บ้านปูนค่ะ คือบ้านที่ทำจากปูนนะคะ ซึ่งก็จะมีด้วยกันหลายแบบนะคะ เช่น บ้านปูนชั้นเดียว บ้านปูนสองชั้น บ้านหลายชั้น เรียกว่าบ้านตึกค่ะ สอง บ้านไม้ คือบ้านที่ทำจากไม้นะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งชั้นเดียวแล้วก็สองชั้นค่ะ สาม บ้านฟางค่ะ ก็จะใช้ฟางทำ แต่ว่าไม่นิยมใช้นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นในนิทานไหมคะว่า บ้านที่ทำจากฟาง เวลาเจอลม พัดมาบ้านก็จะทำไมคะ พังได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีบ้านดินนะคะ บ้านหินค่ะ และบ้านอิฐค่ะ แต่เด็กๆจะส่วนใหญ่จะเห็นบ้านที่ทำจากไม้และก็ปูนนะคะ หลังจากที่เด็กๆรู้ประเภทของบ้านกันไปแล้วนะคะ เรามารู้จักส่วนประกอบของบ้านกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง หลังคาค่ะ หลังคาจะอยู่ส่วนบนสุดของบ้านนะคะ มีไว้เพื่อป้องกันแสงแดดและฝนค่ะ สอง ตัวบ้านค่ะ มีไว้สำหรับอยู่อาศัยนะคะ สาม ประตูค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าถ้าเด็กๆออกนอกบ้าน เด็กๆต้องทำไม ต้องปิดประตูบ้านด้วย เพราะว่ามิเช่นนั้นจะมีคนแปลกหน้าเข้าบ้านเราได้นะคะ สี่ หน้าต่างค่ะ หน้าต่างมีไว้รับลมและแสงแดดอ่อนๆในช่วงเช้านะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะที่ตั้งใจเรียนนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทและส่วนประกอบของบ้านกันแล้วนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิด เด็กๆก็อยู่บ้านก็อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลรักษาความสะอาดของบ้านกันด้วยนะคะ
ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ ให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมากันด้วยนะคะ เด็กๆหยิบใบงานกันขึ้นมาหรือยังคะ ใบงานหน้าตาเหมือนกับของคุณครูกิ๊กไหมคะ อ่า ถ้าเหมือนแล้ว เดี๋ยวคุณครูกิ๊กจะอ่านคำสั่งของใบงานให้ฟังหนึ่งรอบค่ะ คำสั่งนะคะ ให้เด็กๆฉีกปะรูปภาพบ้านให้สวยงามค่ะ เด็กๆอยากทำกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากทำแล้วก่อนอื่นเลย เราไปดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เด็กๆหยิบกระดาษมานะคะ แล้วก็จุ่มกาวค่ะ แล้วก็แปะๆที่กระดาษนะคะ อ่า คุณครูกิ๊กก็เริ่มตรงฝาบ้านก่อนเลยนะคะ อ่า เด็กๆสามารถใช้เป็นกระดาษรีไซเคิลก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีกระดาษสีก็ได้นะคะ แต่คุณค่ะเด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ของคุณครูกิ๊กก็จะมีสีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีเหลืองค่ะ เด็กๆทำถึงไหนกันแล้วคะ อ่า ถ้าเด็กๆยังไม่เสร็จนะคะ เด็กๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ แผ่นสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ อืม ของคุณครูกิ๊กเสร็จแล้วค่ะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆ อ่า เด็กๆหมุนขวดกาวด้วยนะคะ แล้วก็วางให้เป็นที่นะคะ ถ้าเป็นกล่องที่ใส่กระดาษนะคะ เด็กๆก็ควรปิดแล้วก็วางให้เป็นที่นะคะ ค่ะเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ของครูกิ๊กเสร็จแล้วค่ะ ของเด็กๆเสร็จกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆยังไม่เสร็จนะคะ เด็กๆทำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะคะ หรือถ้าเด็กๆเสร็จแล้ว ให้เด็กๆส่งเข้ามาที่ไลน์กลุ่มห้องค่ะ แล้วก็ Facebook ของกลุ่มห้องเรียนด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาในกิจกรรมสร้างสรรค์แล้วค่ะ เด็กๆมารอดูกันนะคะว่าในสัปดาห์หน้า คุณครูแหม่มแล้วก็คุณครูกิ๊กมีอะไรมาฝากเด็กๆกันอีก วันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ